ช็อก เปิดจำนวนเงินที่แพทโดนโกง หลังถูกหลอกเอาของไปขายแต่ไม่ได้เงิน โดนโกงล่าสุดเงินจำนวนไม่น้อยเลย เป็นนักแสดงและพิธีกรมากด้วยฝีมือที่สุดอีกคนหนึ่งก็ว่าได้สำหรับแพท ณปภานักแสดงอารมณ์ดี ซึ่งบอกเลยว่าช่วงนี้เธอคิวงานแน่นแบบสุดๆ ทั้งทำงานและออกอีเวนต์แบบไม่เว้นกันเลย แต่ล่าสุดก็ทำเอาแพทถึงกับเดือด ออกมาไลฟ์สดผ่านติ๊กต็อกหลังโดนโกงเงินกว่าครึ่งล้าน และถูกหลอกให้ไปทำงาน เอาของไปขายแต่ไม่ได้เงิน แพทได้พูดผ่านไลฟ์สดว่า แม่โดนโกงเงิน 500,000 บาท โดนหลอกให้ไปทำงานที่ลาวด้วย นอกจากโดนหลอกไปที่ลาวแล้วยังโดนโกงเอาของไปขายโดยไม่จ่ายตังค์ มูลค่าความเสียหายของแม่คือ 500,000 บาท พี่น้องชาวสปป.ลาวได้ใช้ของเราจริงๆ แต่แค่เราไม่ได้เงินแค่นั้นเอง ล่าสุดก็มีรายงานออกมาว่าแพท ณปภาได้ส่งทนายความส่วนตัวเข้าแจ้งความ เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว